สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมมีแนวทางเด็ดๆของปู่สารคามมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
กราบนมัสการครับ
เออเจริญพรเจริญพรเด้อ
ค่ะ
เออ
พาพ่อแม่พี่น้องมาตามตัวเลขคือเก่านะคะปู่
เออคือต้องน้องแมวมาเฮ็ดนี่ได้815
ครับ
ค่ะ
คือบ่คือเลยเนาะ
คือเหรอปู่ค่ะ
เออแต่ว่าขันมันมาสามตัวนี่ จับเอาสองตัวละเอา58กับ15ละ
มันได้ตัวไหนก็คะปู่815บ่คะ
815
ครับ
ค่ะ เอาได้สามตัวซ้ำนี่บ่คะปู่
เออสามตัวตัวนึงตัวน้อยๆเฮ้ย บ่เอาสามแม่มันเป็นสามตัวน้อยๆ
โอ้สามเป็นตัวน้อยๆ
เออได้มันเลยบ่งามเลยบ่เอาเลย
อันที่เด่นๆนี่มีสามตัวซ้ำนี่บ่คะปู่
เออสามตัวน้องแมวน้องแรกว่าซั่นมันบ่เคยเอาจักเที่ย
โอ้น้องนี่ว่าท่านได้เคยมาเฮ็ดจักเทื่อบ่คะปู่
อ๋อครับ
งามมีเด้มักอยู่ มักอยู่ที่
ค่ะ
ครับ
พอดีได้ยินข่าวเจ๊กินดานี่ เรียกกัน นี่เอาทหารเขามาหาไหมนี่ได้มาหาเนี่ย
อืม ค่ะปู่
ก็เลยมาหาตัวมาหา
ค่ะ
ครับ
ได้815ตัวเดียวสามตัว คู่เดียวเนาะค่ะปู่เนาะ
815
ค่ะ
ครับ
615แต่ว่า อันจับเอากันก็58กับ15นี่ละ เออหาหนึ่งเป็นทีละ
58แล้วก็15เนาะปู่เนาะอันนี้มาจับแยกออกนะคะ
เออ
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆนั่น ได้815ตัวเดียวอันที่แม่นปู่ที่ส่งเข้ามาในไลน์แม่นบ่คะ
เออส่งไปอันละ
เออค่ะค่ะได้ค่ะ
ส่งไปมื้อนี้ละ
ค่ะ
ครับ
เออเขาเจ้าก็มาเฮ็ด
เฮ็ดมื้อวันอังคารที่ผ่านมาบ่คะปู่
เออเฮ็ดว่าหลังคานั่นบ่ได้ไปพาแต่งาน
ค่ะ
พาแต่งาน
ปู่มักบ่บัดนี้คะ815บัดนี้คะ
โอ้ยมักเนี่ย
อืม จ้ะ
มักมันติดหาเจ๊กินดาว่านายทหารหาเนาะก็เลยมักนำ
ค่ะ เอ้า
ครับ
อันปู่คะเลขคำนวณปู่นี่มันมีหาบ่ก็ฮือค่ะขน้อยก็ลืม
ว่า มีหาสองตัวพุ่นน่ะ
บ่คะ
อืม
มันมี 158 157
อืม
อืมครับ
ค่ะ
เลยมักเลย
เอามันก็เข้ากันได้เนาะค่ะปู่เนาะ
เข้ากันเลย
ค่ะ เข้ากันเลยล่ะกับอันเลขน้องแมวอ๋ออันนี้เลขน้องแมวเขาหน่อยเขียนก่อนเลขน้องแมวตัวที่หนึ่ง
น้องแมว
แสดงว่าวันอังคารนี่ก็สิมีคนเอามาเฮ็ดอีกแม่นบ่คะนี่ปู่
ก็ สิมีอีกบ่พูดนี่ก็รอเบิ่งแล้วแต่ว่า ก็ได้ ตัวแรกนี่มักตัวแรกแล้วล่ะ
ปู่มักตัวนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ
มักตัวแรก
ครับ
อืม แล้วมีฝันมีหยังเติมบ่คะปู่
ครับ บ่ได้ฝันแล้ว
อืมค่ะ บ่ทันได้ฝันว่าติปู่
บ่ได้ฝันแต่ว่าเลข มันก็เข้ากับนวลพร้อมเลยมักเลยแต่ว่า อัน ยินเขาเจ้าว่า เลขที่ผ่านเนี่ยตัวนี้ที่ผ่านมันมาแห้งนะ
โอ้ 15มาแห้ง้บ่คะปู่
โอ ครับ
ค่ะ
มาแห้ง
อืม15เป็นเลขมาแห้งว่าติปู่
ที่ผ่านมาแห้ง
ค่ะปู่ อืม เดี๋ยวล่ะ
15มาแห้งมาแรง
ค่ะ
เป็นว่าที่เราก็เลยมักนำมักที่ผ่าน
อืมค่ะ เอาของปู่ก็มีตลอดมันเป็นเลขตั้งหลักวันเสาร์นี่แหมมันมี158 157เนาะค่ะปู่เนาะ
บ้านนี้มันเป็นเลข อันนั้นเลขผู้นี่เลขอันนั้น เลข ผู้ให้ไป615
ค่ะ
ครับ
9 9 1 6 9เอง
961ค่ะปู่
961นี่นะ
ค่ะ <chuckles>
จำไม่ได้ใครรู้ไรจำไม่ได้
จ้ะ
<chuckles>
ว่า
961ค่ะ
แต่ว่าเลขงวดนี้นี่ คันไล่ๆเอานี่ ใส่อันไปเลยนี่ก็มี อันนี้ก็มี8นี่8 8เท่ากับเอา เลขกัน ตัวนี้ใส่8 58นะ
อืม
อืมครับ
ค่ะปู่
58เนี่ยตัวนึง58นะ
ค่ะ
วันนี้ก็ กับส่วนกับ28เนี่ยตัวหนึ่ง28กับ29เป็นสิล่ะ
28กับ29โอ้มันเป็นตัวที่ปู่ให้มาแล้วเนาะ 29นี่ก็แม่นแล้วก็เลขสี่ทิศมันก็สิเป็น82
ครับ
เออนี่ละ
ค่ะ
82นี่ละ
ค่ะปู่
เลขสี่ที่มันอยู่แถวนี้ละ
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้เน้นๆเนี่ยคือ น้องแมวนี่เริ่มแรกตัวมันเกิดขึ้นนี่มันจะเป็นหาก้อนนี่
อ๋อหามันสิลงมาก่อน
อ๋อครับ
หาแล้วมันก็เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งแล้วว่าเป็นแปด
ค่ะ
มันก็ดีต่อไป
ค่ะ
ครับ
โอ้แต่ว่าหามันลงมาก่อน
เออ
ค่ะ เอาบัดนี้มันคือเป็น815มันคือว่าเป็น518นะคะปู่
815นี่ละ
ปู่เอา 815เนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
ค่ะปู่
815
ค่ะ
ยังเขาป้าหาฟืนน้ำลึก
<laughs> ยังหาเฟื่อนที่ปู่สภาพว่าเสียงยางกอบแกบกอบแกบอยู่ล่ะแม่
เออก่อแขก ย้อนนั่นเลยย้อนหาฟืน
เอ
อ๋อครับ
อค่ะบ่อยู่บ่เซาอีหลีดิเนาะปู่
ยุ่งก็เริ่มหลายแล้วคนใบไม้ปุ้ง
ค่ะ
<chuckles>
ฝนตกมาใบไม้ปุ้งคนหาอยู่หากินเงี้ยไข่มดแดงเก็บอีหลอกเก็บปักหยอก
อืมค่ะ
อืมครับ
เอาปู่ก็คือสิยากอยู่เนาะปู่นั่นเน้นให้จักบาทเนี่ยค่ะปู่เน้นให้จักบาทเนี่ยสิจบคลิปแล้วค่ะ
ไม่ยากหรอกแต่ย่างเหล็กน้ำปลาที่นี่ละ
เจ้นึกว่ามันปู่ยากคั่นเด้ ย่านรบกวน
บ่ เลยลบย่างเหล็กน้ำปลาหาฟืนไป
จ้ะ
แต่เล่นนี่กับ ผู้กะ สองตัวนี่ผู้มัก15
ค่ะปู่
ครับ
ขันมันขึ้นไปก็15แล้วก็15ก็58ไปนี่ละ
อืมค่ะ
อ๋อครับ
วันนี้15
ค่ะ
ครับ
มาพี่ดีคือ15
อืม ค่ะปู่
15มักเนี่ย
15ปู่มักแห้งเนาะค่ะเนาะ
อืม
เพราะว่าก็เป็น เครื่อง ติดน้ำมันอำลำอำลำ
อืมค่ะปู่ เป็นขึ้นน้ำเลข15บัดนี้ค่ะปู่
15วันนี้มา 15ว่าเด็กนี่
ค่ะ
ขันมันนั่น พวก15ครับลา50ละ
อืม
อืมครับ
05
ทำไป15มันก็สิมาเป็น50ได้แม่นบ่ค่ะปู่
เป็นได้กันเพราะว่า ไปตีแต่ก็มัน นั่นแม่ก็มันเด็กกองสลากเขามาขายแล้วมันจะมีนั่นเนี่ยมันจะมี อัน มันจะมีคนจับลูกกับปิงปองไหม
ค่ะ
ครับ
ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง คนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จับแล้วก็เลยมือหนึ่งจับอันหนึ่งมือหนึ่งจับสองไหม
หมายถึงจังไหนนะคะปู่
อ๋อ
หมายถึงเขาจับอัน จับเลขสลากไหม
จับเลขสลาก
เอออันอยู่ใน ใบสลากกินแบ่งไหม
โอ้ อันที่ตีโป๊กนั่นบ่ค่ะปู่
อ๋อครับ
เออตีปกไหมตีปก
สิมีรูปผู้หญิงถือลูกปิงปองติค่ะปู่
อืม
เออถือปิงปองอันหนึ่งถือปิงปองในลูกหนึ่งมือข้างซ้ายมันถืออันหนึ่งมือข้างขวาถือสองไหม
โอ้
ครับ
ค่ะ
เออก็เลยนี่ละแต่มันมาศูนย์ มานี่อยู่ในหัน10 อันเดียวบัด
ค่ะ
อยู่ใน เขาไทยเห็น
ค่ะ
ยังว่ามันสิมา10โคโลอีกจะบ่ซั่นดอก
<laughs> มาสิบบางหนึ่งหันคนบ่ถืออยู่ดีปู่คนบ่ค่อยถือดีมาสิบนั่น
ยังว่าร้อน จังว่าแล้วมันสิมาร้อนอีกบ่ซั่นดอก
ค่ะ
ครับ
ยังบ่ร้อนอีกเด้อ10อันนั้นกันก็เลยว่า ก็เลยเตียวตัวนี้เตียว 50นี่ล่ะตัวนึง50
จ้า
50นะคำว่าขึ้นไปก็52 53 5 52 52นี่นะ
อืมค่ะปู่
ครับ
53ถึงเจอกันคันพูดเป็นว่า
เพิ่นให้เพิ่นซื้อขึ้นนะเนาะค่ะปู่เนาะ
เออตอนปูไว้ไหนเราปูมาแค่15ตัวเดียว
ค่ะ โอ้ปู่มา15
อ๋อครับ
ค่ะ อืม จ้าปู่ เอามานี่ครบเวลาเลยเด้ปู่ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเจียจะได้
ค่
ครับ
พ่อ
ะ
ไอ้แฮปปี้เบิ่งแล้วด้วยโอ้ ก็หามาโซก
บ่ค่ะเบิ่งเรารวยหาเก้ากับเบิ่งเรารวย Channel แล้วก็ทศรัตน์ค่ะปู่
กับพสลัดกับเบิ่งลูกแนวลา
ครับ
จ้า
กดเนี่ย คนไรก็แท้เพิ่นแน่เพิ่น บ่ได้เพิ่นได้ มีเงินเย็นเงินดาวนั่นแหละ เออ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่นี่ก็โอ้ยลำบาก ยุคนี่ลำบากขนาดเลยอยู่นี่โควิดก็ติดหลาย ไปบินบาตก็เสี่ยงไป
ค่ะ <laughs> ได้ลี่ได้แอบไปว่าติปู่
ครับ
เออเปิดมาไปกับหมาหลายก็เลยไปจำเป็นได้ไป
โอ้ค่ะ
เออญาติโยมกับพิจารณาเบิ่งเอา นี่ปัจจัยกับผู้กับมันใจตัวนี้ล่ะมันใจคือ15ว่างวด
ค่ะปู่มั่นใจ15เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เออครับ1 5 1 5ไปเลยละ
ค่ะ
มักตัวนี้แต่ว่าเออ
ครับ
จ้า
แรงกันทุกคนทุกคนเจริญเด้อให้ลูก
ค่
คร
ไปมันั
บ
ะ
เดินทางไปก็ ให้ลาบมา ไปหาผู้นั้นผู้นี้ไปหาได้กดเบิ่งเทียอยู่
ค่ะ
ครับ
เออเจริญพรเจริญพรนะ
ค่ะปู่คะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ครับกราบนมัสการครับ และนี่ก็คือตัวเลขของปู่สารคามที่ผมได้เขียนสรุปมานะครับ อันนี้เป็นตัวเลขของน้องแมวตัวที่1นะครับ เลขนั้นก็มี 815 58 15 51 50 นะครับ 815 กับ 15 ปู่สารคามชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ สำหรับตัวเลขก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวเลขของปู่สารคามนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ